เสียงตะพรปาติงเทงขึ้นสาธุการเกิดกองกังวานไปทั่วลานปาลามพิธี10 นิ้วประนด จะลดลงพื้นธรณี พระเมวาลีลุกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้า ลงมาสถิต ให้สำเร็จ ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ ผู้เรื่องฤทธา เชิญผมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญเม มา รวมบน สนุกใจ
ครับก็ พ่อนาคเจ้านาคนะครับอภิรักษ์นวลพุทธาวันนี้ ก็เข้าสู่ภาคาสารพัดในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ บุญใหญ่ครับบุญใหญ่การบวชนาคของเรานะครับ
ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียงทายนั้นจง บันดาล กำบางบัน อย่าผ่านมากำกาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย อย่าแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป
ครับก็คณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยพ่อเนตรแม่สุพิษนวลพุทธา อาจารย์ตะเวงศักดิ์อาจารย์พิกุลนวลพุทธานะครับ แล้วก็คุณปริปางคุณสุพินาอัคร ลาสานะครับ พร้อมด้วยญาติทุกท่าน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
เบ วปลายเทียนเลจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนริบหรี่ เป่งรัศมีถึงทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นราย อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ครับก็ สำหรับหน้าของเรานะครับวันนี้ก็ตั้งอกตั้งใจเข้าสู่ภาคกาสาวพัสในศาสนาพุทธของเราถึงมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของศาสนาพุทธนะครับ ก็เรียนเชิญครับพี่น้องท่านใดที่จะตัดผมนาคนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธี เรียกว่าพิธี อาบน้ำให้นาคอีกครั้งหนึ่ง
สีนวลขอชวนน้องมาทำบุญเชื่อเถิดแม่คุณ ผลบุญชื่นใจ เสร็จจากทำนา แล้วก็มาทำไร เสร็จงานสมใจ ร่วมบุญกันได้ ก็ดี เป็นนกองทุนผลบุญเสริมส่ง มัน คง เป็น ศักดิ์ศรี กรรมอันใด พ้นไปเสียที โชคดี กุศลโดนใจ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ร่ำรวยกันใหญ่เป็นขวัญใจบ้านนา
ครับก็ หลังจากเรามารับนาคจากวัดสว่างอารมณ์ไปแล้ว ก็จะนำนาค ไปเฉลิมฉลองที่บ้านของทางคณะเจ้าภาพก็คือบ้านของคุณพ่อเนตรคุณแม่สุพิษนวลพุทธานะครับวันนี้ก็จะมีการ มีเทศอานิสงส์ในเวลา 13 นาฬิกานะครับ พระสงฆ์เทศอานิสงส์สอนนาคนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องได้ไปร่วมในพิธีอันเป็นมงคลนี้ครั้งหนึ่งนะครับ
สงกรานต์ไม่นานคงพบเธอ บนอยู่ เสมอ เห็นเธอไม่มาท่องเที่ยวเค ยชินทอดกระถินผ้าป่า บวชชาลต้องมาขอเพียงเห็นหน้า ชื่นใจ ใคร ละมาจองขอให้มองเรา ก่อน แน่นอน คงแจ่มใส นานนานทีเขามี งานใหญ่ ขวัญใจ อย่าลืมสัญญา บวชพระดีแน่ รวมแผ่ศรัทธา ขอมองดูหน้า เป็นขวัญตานาคเอ๋ย
ครับก็อานิสงส์ที่จะได้รับนะครับก็คือข้อแรกก็พึงจะได้รับแก่ผู้บวชนะครับ ก็จะเข้าอยู่ในสังคมได้ฝึกฝน ด้านศาสนาทำให้จิตใจผ่องใสนะครับ ครั้งที่สองก็ได้แก่ผู้มีพระคุณก็พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็จะรับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้บวชได้เรียนให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับข้อ3พระพุทธศาสนาก็จะมีพระสงฆ์เกิดขึ้นอีกหนึ่งรูปนะครับ ก็ด้วยความปลาบปลื้มดีใจนะครับ วันนี้มีความสุขที่ลูกหลานของเราจะได้เข้าสู่ภาคกาสาวพัสนะครับ เอาเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้เก็บผมนะครับเชิญเลยเชิญเลย
นาคอำลาขอขมาน้องพี่ จงโปรดปราณี ทั้งน้องและพี่ที่มีศรัทธา วันพรุ่งนี้จะบรรพชาสร้างกุศลทุกคนเริงรา บอกมาทั่วทุกตำบล ได้เวลา ให้รวมคนอีกทางมีดโกน กัน ไกล พร้อมใจเมื่อหน้าโกนผม เห็น กลม ถ้าจะผมเข้าตาตักน้ำเอามา จงอย่าช้าเร็วไว
เอาเชิญครับถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ ทางแดงเขากำลังเตรียมขมีขมันภาพสวยๆนะครับ
โกนเสร็จ ช่วยทำร่วมกันอาบน้ำให้ชื่นใจแป้งหอมใครใคร ช่วย ทำแล้วนำนาค ไป ทำควัน หมายมัน ให้ลูกหลานเล่าเรียนเสร็จแล้วเวียนเทียนเป็นเสร็จแล้วพิธี
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีปลงผมนาคนะครับ ตอนนี้พระคุณท่านก็รอแล้วนะครับเมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้ว ก็จะนำนาคนะครับไปปลงผม ก็น่าจะปลงผมตรงนี้แหละครับ ก็ท่านใดที่จะถ่ายภาพก็ถ่ายไปได้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ช่วงนี้เรียกว่าเป็นมงคลเป็นกุศลบุญอันยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ก็กราบนิมนต์พระคุณท่านเลยครับ เอา นาคไปเอาน้ำใส่ศีรษะนะครับ ที่ผมกับคุณลำพอง เสร็จแล้วอาจารย์ เจ๊กอาจารย์เชิดชายท่านก็จะได้ปลงผมให้นะครับ
ขอ ลานิ่มน้องไปครองชีวร พี่ต้องจากจร ขวัญใจบ้านนา ไม่ใช่ ไกลตา ตอนศึกมา แล้วเจอกันใหม่ บอกคนดี ว่าจะมีงานใหญ่ เจ้าต้องครองใจ ไว้รอแต่งงาน